ก็เจ้าที่เขาก็ให้การช่วยเหลือเร็วอะค่ะ ทันทีเวลาเราถามคำถามไปเนี่ยค่ะเขาก็ให้คำตอบมาเร็วสมมติว่าเราเช่ามาสองสามที่ใช่ไหมคะก็ปิดที่อื่นก็มาใช้ที่นี่ทั้งหมด
วันนี้ทางบริษัท Hosting Lotus ต้องขอขอบพระคุณคุณสุทธิสาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางบริษัทมาร่วมแบ่งปันความรู้สึกในการใช้บริการกับทางบริษัท Hosting Lotus นะคะ เดี๋ยวทางปุญชาขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมสักนิดนึงค่ะ ไม่ทราบคุณสุทธิสาเป็นลูกค้าของทางบริษัท Hosting Lotus มานานแค่ไหนแล้วคะ
น่าจะ4 ถึง 5 ปีประมาณเนี้ยค่ะ
4-5 ปีนะคะ รู้จักทางบริษัท Hosting Lotus นี้ผ่านทางช่องทางไหนคะ
เว็บไซต์อะค่ะ
ที่เว็บไซต์นะคะ
ค่ะ search ผ่าน Google อะค่ะ
ค่ะ search ผ่าน Google แล้วก็พบ Hosting Lotus เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ในหน้าเว็บไซต์ที่คุณศรีศักดิ์ทำใช้บริการหรือทำธุรกิจอยู่นี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ของเราเป็นองค์กร
ค่ะ
ศาสนาค่ะ
เป็นองค์กรทางศาสนานะคะ ในการใช้บริการกับทาง Hosting Lotus นะคะได้มีการติดต่อใช้บริการหลังการขายกับทางเจ้าหน้าที่ทีม support เราบ้างไหมคะ
ใช้ตลอดเลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตคุณศรีสาช่วยแบ่งปันความรู้สึกในการใช้บริการกับทางบริษัทสักนิดนึงนะคะ
อ๋อค่ะ ในการติดต่อของซับทาง support นะคะจะติดต่อผ่านไลน์แล้วก็แชทผ่านไลน์อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เจ้าที่เขาก็ให้การช่วยเหลือเร็วอะค่ะ ทันทีเวลาเราถามคำถามไปเนี่ยค่ะเขาก็ให้คำตอบมาเร็วรวดเร็วแล้วก็มีวิธีการแนะนำ
ค่ะ
ทางเว็บไซต์ใช่ไหมคะที่เว็บไซต์เป็นสมาชิกอะค่ะเขาก็จะส่งลิงก์มาให้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาติดปัญหาหรือไม่เข้าใจตรงไหนอะค่ะ เขาก็จะตอบทันทีเลยค่ะ
ค่ะก็คือทางเจ้าหน้าที่เราให้บริการรวดเร็วจนก่อให้เกิด
ใช่ใช่
ในการใช้บริการ
ค่ะ
บริษัทนะคะ
ค่ะ
ท้ายนี้มีข้อเสนอแนะบริการใดๆเพิ่มเติมที่ต้องการให้ทางบริษัทดำเนินการไหมคะ
ตอนนี้คิดว่าถ้าโดยส่วนตัวนะคะก็โอเคแล้วค่ะ
ค่ะ
ในการใช้ hosting ส่วนมากก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเนาะการติดขัดจากตรงนั้นตรงนี้ประมาณนะคะแต่ถ้าให้เขา ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับมาเร็วเนี่ยค่ะจะโอเค ไม่ต้องมารอนานๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทำให้คุณลูกค้าได้รับความพึงพอใจในการใช้บริการจากทางบริษัทมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะยังไง
จนต้องปิดที่อื่นสมมติว่าเราเช่ามาสองสามที่ใช่ไหมคะก็ปิดที่อื่นต้องมาใช้ที่นี่ทั้งหมดแล้วก็เช่าระยะยาวเลยค่ะตั้งแต่
ค่ะ
น่าจะจ่ายไปล่วงหน้า3 ปีมั้งคะ
ค่ะฟังแล้วได้รับกำลังใจเป็นอย่างมากเลยค่ะแล้วก็ขอน้อมนำข้อมูลที่ทางคุณสุวิสาค่ะแจ้งเข้ามาเนี่ยให้กับทางน้องๆทีม support ของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับพนักงานเราทุกท่านนะคะยังไงเนี่ยปุญชราได้นำตัวแทนของบริษัทกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมแบ่งปันความรู้สึกในการใช้บริการกับทางบริษัทนะคะขอบพระคุณเลยค่ะ
ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ